คุณเคยสงสัยไหม ทำไมในทุกๆปีในวันอีดิลอัฎฮาเราต้องทำกุรบาน มันเป็นแค่การเชือดสัตว์ตัวหนึ่ง หรือมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น แท้จริงกุรบานไม่ใช่การเสียสละเนื้อสัตว์ แต่มันคือบทเรียนแห่งศรัทธา ความเมตตา และการแบ่งปันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด กุรบานมีที่มาจากเรื่องราวของท่านนบีอิบรอฮีม อะลัยฮิสสลาม ที่อัลลอฮ์ทรงทดสอบท่านด้วยการให้เชือดลูกชายของตัวเอง เพื่อแสดงถึงความศรัทธา แต่สุดท้าย อัลลอฮ์ทรงแทนที่ด้วยแกะ เพราะพระองค์ไม่ได้ต้องการเลือดหรือตัวสัตว์ แต่ต้องการหัวใจที่ยอมจำนนต่อพระองค์ กุรบานคือเครื่องเตือนใจว่า ความรักที่แท้จริงต้องมาพร้อมกับการเสียสละเพื่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ไม่ได้ต้องการเลือดของสัตว์ แต่ต้องการให้มีความศรัทธาและแบ่งปันแก่ผู้อื่น และทุกครั้งที่เราทำกุรบาน นั่นคือการแสดงออกถึงความเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ แล้ววันนี้คุณพร้อมจะเสียสละเพื่ออัลลอฮ์มากแค่ไหน ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ไม่มีงานใดของลูกหลานอดัมในวันอีดิลอัฎฮาที่เป็นที่รักยิ่งสำหรับอัลลอฮ์มากกว่าการหลั่งเลือดของสัตว์กุรบาน ทุกหยดเลือดที่หลั่งลงเพื่ออัลลอฮ์คือพยานแห่งศรัทธาของเรา สัตว์ทุกตัวที่เชือดเพื่อกุรบานจะเป็นสื่อกลางแห่งความเมตตาของเราในวันอาคิเราะห์ และผลบุญของกุรบานจะถูกบันทึกตั้งแต่ก่อนหยดเลือดแรกของมันร่วงลงบนพื้น กุรบานของคุณในปีนี้อาจเป็นสะพานที่พาคุณไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ในวันแห่งการตัดสิน กุรบานไม่ใช่แค่พิธีกรรมทางศาสนา แต่มันคือการให้ที่มีความหมายลึกซึ้ง มันคือโอกาสที่เราจะแบ่งปันเนื้อสัตว์ให้กับผู้ที่ขัดสน มันคือช่วงเวลาที่ทุกคนได้สัมผัสกับความเมตตาของอัลลอฮ์ผ่านการกระทำของเรา และมันคือโอกาสที่เรามอบความสุขให้กับพี่น้องมุสลิมของเรา เพราะในสายตาของอัลลอฮ์การให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการให้ที่มาจากหัวใจที่บริสุทธิ์ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดที่มีความสามารถแต่ไม่ทำกุรบาน อย่าได้เข้าใกล้ละหมาดอีดของเรา กุรบานคือสัญลักษณ์ของผู้ศรัทธาที่แท้จริง เป็นการเชื่อมโยงระหว่างเรากับอัลลอฮ์ผ่านการเสียสละที่บริสุทธิ์ และเป็นการเตรียมหัวใจของเราให้พร้อมสำหรับการให้และการแบ่งปัน หากคุณมีความสามารถจงอย่าพลาดในการทำกุรบาน เพราะมันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดประตูสวรรค์ของคุณ กุรบานไม่ใช่แค่การเชือดสัตว์ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความศรัทธา ความเมตตา และการเสียสละต่ออัลลอฮ์ มันช่วยชำระหัวใจของเราให้บริสุทธิ์ มันทำให้เรารู้จักการให้และการเสียสละ และมันคือโอกาสที่จะทำให้เราเข้าใกล้อัลลอฮ์มากขึ้น